ครับสำหรับ โอ ที่ ยี่สิบ ครับ ประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐ องค์ประกอบของข้อมูล ประกอบไปด้วย การแสดงประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉบับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง แสดงแนวทางการปฏิบัติ ตนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามที่กคสกำหนดให้ถือปฏิบัติ มีองค์ประกอบคล้ายกับ การดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน โอ ที่ สามสิบเก้า ครับ ซึ่งในส่วนของประมวลตรงนี้ ประมวลกฎหมายตรงนี้ ทางเราได้จัดทำ ท่านสามารถนำไฟล์ของเราไปขึ้นไว้ที่หน้าเว็บไซต์ของท่านได้เลยครับ ในส่วนของตัวอย่างทั้งสองไฟล์เรานำเสนอให้ท่านได้ชมแล้วครับ ระดับคะแนนจะมีอยู่สองระดับครับ หนึ่งร้อย คะแนนกับศูนย์คะแนน หนึ่งร้อย คะแนนคือการเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบ ที่กำหนดให้ ศูนย์ คะแนนเปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนดให้ครับ